สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาอยู่อีกช่องหนึ่งนะครับระหว่างที่กำลังกู้ช่องหลักอยู่นะครับระหว่างนี้ก็ มาเจอกันในส่วนของช่อง YouTube สอเกษตรนะครับเป็นช่องสำรองของสอเกษตรวันหยุดนะครับ ถ้าดูในส่วนของลักษณะสภาพอากาศวันนี้นะครับจับตาดูในส่วนของลมหมุนที่อยู่ขวามือนี่นะครับทะเลจีนใต้ฝั่งนี้นะครับ ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับต้องลุ้นว่า มีโอกาสที่จะ ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไหมนะครับตัวที่หมุนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับแล้วก็ช่วงบ่ายนี้มีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับบ่ายถึงค่ำนี้เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะครับ ดูจากโซนอีสานก่อนนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอดงหลวงมุกดาหารนะครับ อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับแล้วก็อำเภอดอนตาลนะครับ อำเภอเสนางนิคมอำนาจเจริญนะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอปทุมราชวงศาอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอกุดชุมยโสธรนะครับ อำเภอทรายมูลยโสธร แล้วก็อำเภอป่าติ้วยโสธรนะครับที่เหลือกำลังค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นนะครับอำเภอสหัสขันธ์กาฬสินธุ์อำเภอกุชินารายกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอเมืองวดีร้อยเอ็ด อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอคอนสารชัยภูมินะครับอำเภออุบลรัตน์ขอนแก่นอำเภอภูเวียง อำเภอบ้านฝางนะครับอำเภอน้ำพองอำเภอมัญจาคีรีนะครับ อำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับอำเภอโนนสัง อำเภอศรีธาตุอุดรธานีนะครับแล้วก็ในช่วงหัวค่ำนี้น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับแล้วก็อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับนี่คือในโซนทางด้านภาคอีสานนะครับ ส่วนภาคเหนือมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับ อำเภอสามเงา อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อำเภอเมืองตากนะครับแล้วก็อำเภอพานกระต่ายนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือไปดูกลุ่มฝนในโซนภาคกลางนะครับก็มีกลุ่มฝนอยู่ที่พรานกระต่ายกำแพงเพชรนะครับอำเภออุ้มผางจังหวัดตากอำเภอขานุวอ อำเภอปางศิลาทองกำแพงเพชรนะครับ อำเภอชุมตาบงนครสวรรค์ อำเภอห้วยคดอุทัยธานีอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีนะครับลานสักอุทัยธานี แล้วก็หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี ก็เป็นกลุ่มฝนในโซนภาคกลางในช่วงบ่ายนี้นะครับค่ำนี้น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไปดูโซนภาคใต้ฝนเยอะนะครับอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์อำเภอกุยบุรีนะครับ อำเภอทับสแก อำเภอระอุ่นระนองนะครับอำเภอเมืองระนอง อำเภอกะเปอร์ระนองนะครับอำเภอบ้านตาขุนอำเภอชัยยาสุราษฎร์ธานีท่าชนะสุราษฎร์ธานีนะครับ อำเภอทุ่งตะโกชุมพรอำเภอพะโต๊ะชุมพร ทุ่งตะโกพะโต๊ะแล้วก็บางสะพานครับกลุ่มฝนน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงค่ำนี้โซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ขออภัยทางภาคใต้นะครับมาดูภาคใต้ตอนล่างนะครับอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีอำเภอชัยบุรีนะครับอำเภออ่าวลึกกระบี่อำเภอเมืองกระบี่อำเภอเขาพนม อำเภอเขาชัยสนพัทลุงนะครับอำเภอคลองหอยโข่งสงขลาหาดใหญ่สงขลาจะนะสงขลานะครับอำเภอเทพาสงขลาอำเภอนาทวี อำเภอสะบ้าย้อยนะครับอำเภอสะเดา อำเภอบันนังสตานะครับอำเภอปนาเละปัตตานีนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูโมเดลฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ในช่วงค่ำนี้ประมาณ สิบแปดนาฬิกากลุ่มฝนนี่หนักแถวโซนทางด้านภาคอีสานเกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬสกลนครนครพนม กาฬสินธุ์มุกดาหารครับร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ โซนภาคกลางพิจิตรนะครับนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีนะครับเพชรบูรณ์ รวมทั้งสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพระนครศรีอยุธยาสระบุรี ปทุมธานีนะครับนนทบุรี กรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในช่วง ค่ำนี้นะครับถ้าดูจากกลุ่มฝนค่อนข้างจะ ชุดใหญ่พอสมควรนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนแล้วก็คืนนี้นะครับ อีสานนะครับยังคงรอลุ้นฝนต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น จังหวัดหนองคายนะครับบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม ขอนแก่นนะครับกาฬสินธุ์ พยัคฆ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญแล้วก็อีสานใต้อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับนครราชสีมามีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับภาคตะวันออกจันทบุรีนะครับมีฝนต่อนะครับ นี่คือในช่วงค่ำคืนนี้รวมทั้งโซนภาคกลางนะครับอุตรดิตถ์ พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่อง ไปดูในช่วงดึกๆนะครับช่วงประมาณห้าทุ่มนะครับ อีสานนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับแล้วก็ดู โซนอีสานทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับระนองจันทบุรี มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกนะครับตรงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็เที่ยงคืนนะครับ ลมหมุนก็เริ่มเคลื่อนเข้ามาฝั่งนี้อาจจะขึ้นฝั่งแถวเวียดนามนะครับ ดูในส่วนของฝั่งตะวันออกของอีสานนะครับมีโอกาสเจอฝนต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้รวมทั้งระยองและก็จันทบุรีนะครับในช่วงเที่ยงคืนวันนี้ แล้วก็ตีสองนะครับ ยังคงเป็นอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ ฝั่งตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนจนกระทั่งถึงเช้าตรู่อีสานตอนบนนะครับมีลุ้นฝนนะครับ นี่คือข้อมูลอัปเดตนะครับตรงนี้เป็นช่องสำรองของส.เกษตรวันหยุดนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ถามมาในส่วนของช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดตอนนี้กำลังกู้คืนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มาดูผ่านส.เกษตรไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ